รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งหาดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูกบอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วย หนูน้อยนักสัมผัสค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูกบจะมาสอนเด็กๆ อะไรบ้าง มารอชมกันนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วย หนูน้อยนักสัมผัสค่ะ ส่วนวันนี้คุณครูกบจะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับประสาทสัมผัสค่ะ ประสาทสัมผัสของเรามีกี่อย่างคะเด็กๆ ห้าอย่าง หนึ่ง การมองใช้ตา สอง การดมกลิ่นใช้จมูก สาม การชิมรสใช้ลิ้น สี่ การฟังเสียงใช้หู ห้า การสัมผัสใช้มือใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูกบจะมาบอกหน้าที่เกี่ยวกับแต่ละอย่าง เกี่ยวกับประสาทสัมผัสแต่ละอย่างค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หนึ่ง ตา ใช้มอง มองสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เรามีดวงตากี่ข้างคะเด็กๆ สองข้างมีด้าน ซ้ายและก็ด้านขวาใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีตาเราก็จะมองไม่เห็น เมื่อเด็กๆมีตาเด็กๆก็จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเรา และเด็กๆก็จะมองเห็นคุณพ่อคุณแม่ มองเห็นสิ่งต่างๆ เมื่อน้องเดินไปไหน น้องก็จะเดินตรงทิศทางเมื่อน้องมีตา ต่อไปค่ะเด็กๆ จมูก จมูกใช้ดมกลิ่น ถ้าเราไม่มีจมูก เราก็จะไม่ได้กลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆเดินผ่านทุ่งดอกไม้ที่มีดอกไม้เยอะๆ เด็กๆก็จะได้กลิ่นหอมใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆ เมื่อเวลาเด็กๆเดินผ่านกองขยะกองใหญ่ๆ เด็กๆจะได้กลิ่นยังไงคะเด็กๆ ขยะมันมีกลิ่นยังไงคะ หอมหรือว่าเหม็นคะเด็กๆ ช่วยครูตอบหน่อย เหม็นถูกต้องเลยค่ะถ้าเราเดินผ่านกองขยะมันก็จะมีกลิ่นเหม็นใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเดินผ่านทุ่งดอกไม้หรือร้านขนมก็จะได้กลิ่นหอมต่อไปลิ้นค่ะเด็กๆลิ้นอยู่ในปากลิ้นคือ การรับรสค่ะเวลาคุณพ่อคุณแม่ซื้อขนมหรืออาหารมาให้น้องรับประทานถ้าน้องไม่มีลิ้นน้องก็จะไม่ได้รับรสชาติใช่ไหมคะ ใช่แล้วเมื่อเวลาเด็กๆทานขนมเข้าไปเด็กๆก็จะรู้ว่าขนมนี้อร่อยหรือไม่อร่อยและมีรสชาติเป็นยังไงใช่ไหมคะสมมุติว่าคุณครูให้น้องทานมะนาวเข้าไปเด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่าจะมีรสชาติยังไงมะนาวไหนใครตอบได้ยกมือขึ้นค่ะ อ๋อถูกต้องเลยค่ะจะมีรสชาติเปรี้ยวใช่แล้วแล้วถ้าคุณครู นำเกลือมาล่ะคะเกลือถ้าคุณครูให้น้องชิมเกลือเด็กๆตอบได้ไหมคะว่าจะมีรสชาติยังไง รสชาติเค็มถูกต้องเลยค่ะเยี่ยมมากค่ะต่อไปอีกหนึ่งอย่างถ้าคุณครูเอาน้ำตาลมาให้เด็กๆชิมล่ะคะเด็กๆจะบอกคุณครูได้ไหมว่าน้ำตาลมีรสชาติเป็นยังไง ถูกต้องค่ะรสชาติหวานเห็นไหมคะถ้าเด็กๆมีลิ้นเด็กๆก็จะได้รับรู้รสชาติทุกสิ่งทุกอย่างเลยต่อไปหูค่ะหูใช้ฟังเรามีหูกี่ข้างคะเด็กๆสองข้างถูกต้องเลยค่ะมีหูซ้ายแล้วก็หูขวาถูกต้องเลยค่ะถ้าเราไม่มีหูเราก็จะไม่ได้ยินเวลาคุณครูพูดเด็กๆจะได้ยินเด็กๆใช้อะไรฟังคะใช้หูถูกต้องเลยค่ะแล้วเวลาเด็กๆฟังเสียงเพลงล่ะคะเด็กๆใช้อะไรฟังลูกถูกต้องเลยค่ะใช้หูเหมือนกันแล้วเวลาอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่เรียกน้องน้องใช้อะไรฟังคะใช้หูถูกต้องเลยค่ะเด็กๆถ้าเรามีหูเราก็จะได้ยินใช่ไหมคะต่อไปอีกหนึ่งอย่างก็คือมือค่ะเด็กๆมือมือเรามีสองข้างใช้สัมผัสสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเวลาเด็กๆอยากได้อะไรเด็กๆก็เดินไปหยิบเองถูกต้องไหมคะเด็กๆถูกต้องแล้ว เอาละค่ะประสาทสัมผัสของเรามีทั้งหมดกี่อย่างคะเด็กๆมาทบทวนกันดีกว่าค่ะประสาทสัมผัสของเรามีกี่อย่างคะ ห้าอย่างถูกต้องเลยค่ะหนึ่ง ตา สอง จมูก สามลิ้น สี่ หู ห้า มือค่ะเด็กๆอ่าเรามาทบทวนเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้คุณครูกบได้สอนเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งห้าให้กับเด็กๆไปแล้วตอนนี้นะคะเด็กๆอยู่บ้านอย่าลืมเป็นคนเก่งคนดีคนดีจะต้องรู้จักช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่รู้จักช่วยเหลือตนเองอยากได้อะไรบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วน้องก็ฝึกทำด้วยตัวเองนะคะตอนนี้สถานการณ์โควิดยังระบาดเยอะแยะเลยค่ะเด็กๆเด็กๆและผู้ปกครองนะคะระมัดระวังตัวด้วย เมื่อเวลาจะออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะกลับมาถึง ล้างมือล้างมือให้เรียบร้อย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือล้างด้วยสบู่นะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ